สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ อยู่กับช่วงฐิติรีวิวค่ะ ก็วันนี้นะคะมารีวิวเป็นตลับที่เรียกว่าอ่ะพิเศษหน่อยละกัน เพราะว่าเป็นตลับที่ว่าไม่ได้มีแบบเข้ามาง่ายบ่อยๆนะคะ อย่างในร้านเนี่ยพูดเลยตรงๆว่ามีอยู่ใบเดียวนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยหลงพระบางองค์เนี่ยก็เรียกได้ว่าแรหรือว่าแบบว่าหาตลับมือสองใส่ยากนะคะ ก็อย่างเช่นแบบเข้ารูปแบบเข้ารูปเลยใส่ยากหายากนะคะ ก็อย่างเช่นใบนี้นะคะ เป็นตลับพระผงห้ารอบหลวงพ่อเกษมนะคะ โอ้สวยงามมาก คือใบนี้ก็หนึ่งใน favorite เหมือนกันนะคะ โอ้มันเหมือนมีอะไรติดสักครู่นะคะ อ๋อ นี่นะคะก็ซูมให้เห็น detail คร่าวๆนะคะ เป็นยกซุ้มหัวสิง นี่ โอ้ นี่นะคะ ลายแกะแบบชัดๆลึกๆอีกแล้ว คือพูดดูโม้นะคะ แต่ว่าความจริงแล้วถ้าเห็นอันจริงแล้วเนี่ย คือเราจะสามารถดูแบบความแตกต่างได้เลยนะคะ ว่าเออเราจะได้แบบดูออกว่า คือนี่ก็พยายามคินอย่างคินเนี่ยคินก็จะคินนิติเนี่ยก็จะพยายามแบบฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ คืออยากเราอยากดูแบบเก่งๆว่า เอ้ยอันนี้เนี่ยงานดีนะ เราก็อยากฝึกได้ว่าแบบเอ้ยจับแล้วแบบพอกะน้ำหนักคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่ต้องฝึกฝนกันไปนะคะ เพราะว่ามันบางทีมันก็ต้องใช้ประสบการณ์นะคะ นี่ ความดีเทลต่างๆ มันไม่ค่อยโฟกัสเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ด้านข้างขอบปิดสนิทเลยนะคะ แล้วก็เป็นลายกระหนกอย่างที่เห็นเลยนะคะเนี่ย โอ้ ยิ่งมีแถบแบบนี้นะคะ แถบเหมือนแบบขัดเงาอย่างนี้ ยิ่งทำให้เหมือนเล่นไฟอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อือหือ ดู ว้าว เล่นวิบวับวิบวับ ทองสีทองก็อร่ามเลยนะคะ นี่อยากให้ซูม น้องช่วยซูมหน่อย ยังมือใหม่อยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยถนัดว่ากล้องมันเป็นโทรศัพท์ใหม่ก็เลยยังไม่ถนัดยังไม่ชินนะคะ นี่ก็ด้านหลังนะคะ ลายด้านหลังเนี่ยก็เป็นกระหนกลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายไทยนะคะ ก็อย่างหนึ่ง นี่ลายนี้ก็มีความแบบนิยมนะคะ ส่วนใหญ่ก็หลายท่านก็ชอบลายแบบนี้นะคะ เวลาสั่งทำก็ request ลายได้นะคะ เพราะทางร้านเราเนี่ยนอกจากขายตลับทองกับทองมือสองแล้วเนี่ย เรายังรับสั่งทำอีกนะคะ เวลาลูกค้าชอบอยากได้ลายไหนก็สามารถ request ได้เลยนะคะ เพราะว่าสั่งทำเนี่ย มันก็จะตาม request ได้นะคะ นี่ความลายความสวยงาม คือชอบเส้นสายของตรงนี้มากนะคะ เพราะว่ามีความแบบไล่แสงนะคะ เรียกว่าเล่นแสงไม่ใช่ไล่แสงนะคะ <laughs> นี่ด้านข้างของอีกฝั่งนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือแนบสนิทมิตรสหายเลยนะคะ นี่แล้วโอ้โหลายกระหนกสวยมาก ลายใบนี้คือถี่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ นี่คือลายกระหนกถี่ๆอย่างนี้เลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ กลับมาด้านหน้าอืมทำไมน้องเริ่มไม่โฟกัสแล้ว น้องเริ่มดื้อละ ก็ใบนี้นะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ กรัมนะคะ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ กรัมนะคะ ใส่พระผงห้ารอบหลวงพ่อเกษมนะคะ โอ้ คือน้ำหนักกำลังดีเลยแหละ น้ำหนักดีเลย เป็นงานดีงานหนักนะคะ เพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราลองวัดความกว้างความสูงของตลับทองไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ความสูงของหน้าจอจะอยู่ที่สอง ประมาณ สองจุดเก้า เซนนะคะ ส่วนความกว้างเราวัดที่ฐานกันนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เซนนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ดูที่ตรงกลางกันนะคะ ว่าประมาณเท่าไหร่ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนนะคะ นี่ความหน้าจอนะคะ ก็สามารถลองวัดคร่าวๆกับตลับที่เราแบบตามหาได้เลยนะคะ นี่นะคะ เออลืมดูให้ดูห่วง ห่วงก็มีรอยนิดหน่อยนะคะ จากใช้งานเพราะเป็นตลับมือสองเนาะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยยังถือว่าดูดีอยู่เลยนะคะ นี่ อืม น้องมีลายแตกนิดนึง เราก็รีวิวตามจริงนะคะ สามารถ request เปลี่ยนห่วงได้เลยนะคะ เพราะนี่เป็นห่วงที่ติดมากับเขาอยู่แล้ว ดูจากแบบทองอะไรเอ่ยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้นะคะ หรือตามหาตลับทองกรอบทองของพระรุ่นไหนเนี่ย ก็สามารถสอบถามมาได้ทางเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือว่า ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหก หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังรับซื้อตลับทองกรอบทองมือสองแล้วก็พระทองคำด้วยนะคะ แล้วก็รับสั่งทำตลับทองมือหนึ่งด้วยค่ะ ก็อยากดูติดเอ่ออยากดูรีวิวเป็นคลิปแบบฐิติรีวิวเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ของตลับทองกรอบทองรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เราก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาตลับทองมาแล้วก็มานั่งอัดรีวิวให้ชมกันเลยนะคะ เพราะอยากให้เห็น detail จริงๆค่ะว่าตลับทองแบบที่แกะมือเนี่ยแกะด้วยมือเนี่ยแล้วงานดีๆเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็เราจะได้แบบลูกค้าเวลาซื้อไปเนี่ยจะได้สบายใจแล้วก็แบบเหมือนสามารถเปรียบเทียบได้แยกได้ว่าเอออย่างนี้นะงานดีนะ แล้วก็สภาพดีเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเราทำคลิปเนี้ยนอกจากที่ว่าแบบลูกค้าจะได้เห็นแบบ ตลับทองมือสองของร้านเราแบบเรียวๆแล้วนะคะ เวลาวิดีโอเป็นภาพ motion นะคะ ก็เรายังอยากแบบให้แบบเอออย่างน้อยแบบได้เหมือนเกร็ดความรู้สอดแทรกไปนิดๆหน่อยๆ หรือว่าอาจจะได้ความสนุกก็ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะ เพราะเราอยากแบบเหมือนกับว่าดูใน YouTube ยังไม่ค่อยมีใครทำเกี่ยวกับตลับทองมือสองสักเท่าไหร่ ก็เลยอยากอัดเป็นเป็นอัดเป็นคลิปอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ